เราจะไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะวันนี้นะ ยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะจ๊ะ ไปกันเลย น่ารักมากเลย โอ้โห โอ้ my gosh เราเก็บสตรอเบอรี่อยู่ในดงดอกไม้ มาเก็บสตรอเบอรี่กันนะจ๊ะ นี่ไง ดีงาม เป็นไร่เล็กๆนะจ๊ะ แต่ว่า เขามี system ในการเก็บคือ เขาจะล็อกเลนให้เราเลยนะ Come on โอ้ยรถรถรถ สวยงาม Yes. โอ้ย
What is hidden here?
ว้าว so beautiful ยาเอ เธอจ๋า เธอจ๋าดูตรงนี้สิก่อน นี่ฝั่งนี้เดี๋ยวเราค่อยเก็บนะคะ โอ้โห เยอะมาก นี่โอ้โห เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บฝั่งนี้นะจ๊ะ เขามี system นะ ให้เราเก็บเป็นแถวไปนะจ๊ะ แล้วเราก็หันหน้ากลับมาทางนี้นะจ๊ะ ถึงจะเก็บได้นะ ตอนนี้คือต้องเก็บตรงนี้ก่อน ซึ่งมันเยอะมาก สตรอเบอรี่จ้า โอ้โห เดี๋ยวนะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก Oh my gosh ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตายแล้ว ตายแล้ว Happy ใหญ่มากแล้วก็ เยอะมาก ลูกเล็กๆไม่เอานะจ๊ะ นี่คือดงสตรอเบอรี่นะจ๊ะ นี่โอ้โห นี่คือดงสตรอเบอรี่ของเรา สวยงาม โน่นโน่นเป็น mark คือป๊อปปี้นะ สวยมากนะ รักจ๋า Oh my gosh can you see ที่รักจ๋า เดี๋ยวเราเข้ามาเก็บนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะน้อง เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะน้องจ๋า เยอะมากจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้โหสวยมาก <gasps> Oh my gosh ดูตรงนี้ซะก่อน ขั้วแดง ขั้วแดงแรงฤทธิ์ก็คือ สุดยอดแห่งความหวาน เลยจ้า ฉันเก็บลูกที่แดงๆเท่านั้น โอ้ยสวยมาก ความแวววาวของน้อง ความแวววาว น่ารักมากเลย หืม อื้อหือ หวานสลบจ้ะ Oh my gosh Oh my gosh สวยมาก โอ้โห เดี๋ยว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  เก็บก่อน เก็บก่อน Oh my gosh อืม อือหือ ดึงง่ายมากเลยนะคะ เขามีความแบบก้านกรอบมาก นี่ โอ้ย อันนี้เป็นราไม่เอาจ้า โอ้ย นี่ก็กรุบกริบ โอ้โห นี่หลุดเลย ขั้วหลุดเลยจ้า นี่ เก็บเพลินมาก โอ้ย ดีงามมาก ดูสิคะว่าสวยมาก โอ้โห โอ้ my gosh เราเก็บสตรอเบอรี่อยู่ในดงดอกไม้ ดอกคาโมไมล์ แล้วก็ดอกป๊อปปี้นะจ๊ะ นี่ โอ้โห สวยมาก ปาด ตาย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  ดูซะก่อน นี่ พวง ดูพวงนี้ <gasps> ไม่สวยแต่ใหญ่จ้ะพี่จ๋า มีความแบบ ปุ่มป่ำนิดนึง แต่ฉ่ำมาก ความฉ่ำไม่ต้องยกให้น้อง โอ้โห สุดยอด นี่ ตายแล้ว ตายแล้ว อุ้ย มีการซ่อนตัว มีการซ่อนตัวอยู่ในนี้จ้า ฉ่ำมาก โอ้โห ดูสิคะ เราเก็บแต่ลูกแดงๆฉ่ำๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ ว้าย ตายแล้ว ตายแล้วน้องจ๋า อุ้ยน้องหลุดขั้ว อ่ะ ต้องกินนะจ๊ะ อื้อหือ นี่ อุ๊ย สวยมาก โอ้โห ตรงนี้เพียบเลย นี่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  โอ้ยลูกนี้มีความแปลก นี่ Oh my gosh เป้ง พี่เป้งเลยจ้า อ่า อืม สวยมาก ตาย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  โอ้ my gosh สวยมาก นี่ โอ้โห อืม อุ้ยตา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 ยแล้วตายแล้ว จัมโบ้พี่ที่ซ่อนตัวอยู่ในบงดง ดงหญ้านะจ๊ะ นี่ โอ้ย สุดมาก อืม โอ้มีมีความไหม้แล้วก็มีความแบบ นิดนึง เมียวจ้า นี่เห็นไหมคะ ว่ามีดอกป๊อปปี้โน่นนั่นนี่ นี่ ป๊อปปี้นะจ๊ะ ซ่อนตัวอยู่ในดงดอกไม้โอ้โหดูตรงนี้ซะก่อน เยอะมาก โอ้ สุดมากเลยอะ หวานหอมมาก โอ้โหพี่บิ๊ก พี่บิ๊กจ๋า พี่บิ๊กจ๋าฉ่ำมาก โห นี่ทั้งทั้งยวงเลยนะ ทั้งยวงเลยนะจ๊ะ นี่ ชุบ โหนี่คือทั้งยวง ทั้งยวงจ้ะพี่จ๋า สุกมาก ผู้คนนะจ๊ะ เริ่มมากันเยอะละ เรามากันตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เขาเปิดแปดโมง เราออกบ้านมาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะ ถึงที่นี่ประมาณแปดโมงนิดๆนะคะ คือตอนนี้ดูสิ บรรยากาศสวยงาม มีแต่ดอกไม้และสตรอเบอรี่นะจ๊ะ นี่ นี่ โอ้โห เป้งๆเลยจ้า เป้งๆเลย กินสดอร่อยมากดูสิ โอ้โห สวยมากเลย แต่เราคือต้องเก็บเป็นแถวนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องเดินไปตามแถว ที่รักจ๋า turn to next ที่รักจ๋า ที่รัก turn to next one I will follow because it's finished นี่ Oh my god เดี๋ยวนะ สตรอเบอรี่เยอะมาก ทุกคนจ๋าดูสิจ๊ะ ว่าน้องมีความแดงฉ่ำแค่ไหน นี่ แดงฉ่ำ มีปนดินนิดๆ <laughs> เยอะมาก โอ้โห เดี๋ยวนะ คือนิ่มมากเลยนะคะ มีความแบบนุ่มนิ่มมาก ฉะนั้นต้องตอนเก็บต้องระวังแบบ อย่าโดนน้องเขาแรงเนาะ อุ๊ย เต็มตะกร้าแล้วจ้า เราจะเก็บประมาณสามตะกร้านะจ๊ะ เต็มที่ก็น่าประมาณเจ็ด เจ็ดแปดโลจ้ะ ตายแล้วเยอะมาก ตรงนี้ลูกเล็กอะ่ะ เราจะเอาไปทำแยม เอาไปทำเค้กเนาะ แปรรูปนะคะ ก่อนที่สวนที่บ้านเราจะสุกเนาะ มาเก็บที่สวนก่อนเลยจ้า นี่ หูย สวยอ่ะ คือบางอันที่มันแดงจัดๆ แก่จัดๆ แล้วไม่มีคนเก็บเนาะ ความเงาของเขาก็จะหายไปนะคะ อย่างเช่นลูกนี้นะ ความเงาไม่ค่อยมี แต่ถ้าเป็นลูกที่เขาสุกใหม่ๆอ่ะ เงาวับเลยนะ เห็นไหมคะ นี่ อุ๊ย แอบตรงนี้อีกลูกนึง นี่จ้า โอ้โห หนักแล้วนะคะเนี่ย สองกิโลกว่าๆแล้วมั้ง กระถางหนึ่ง เอ่อ ตะกร้าหนึ่งก็ประมาณสองกิโลกว่าๆ อุ้ยร่วงจ้านั่น นี่จ้า ดอกคาโมไมล์และก็สตรอเบอรี่ โอ้ยอันนี้ก็เยอะมาก <gasps> โอ้โห คือแดดแรงมากนะจ๊ะ <gasps> ลูกนี้ใหญ่มาก ดูก่อน สุดยอด คือกลีบ คือลูกเขาแบบก้านเขามีความกรอบมากเลยเนาะ นี่ ไฮ happy มากเลยจ้า นี่ เต็มแล้วเราต้องไปเปลี่ยนตะกร้านะจ๊ะ เปลี่ยนตะกร้าที่สามีก่อนนะ เปลี่ยนตะกร้าก่อนจ้า นี่ จุ๊บจุ๊บ ที่รักจ๋า Can I get one basket please? นี่คือตะกร้าใหม่ของเรา ปฏิบัติการเก็บจ้ะ เก็บ เก็บเลย นี่ อีกหนึ่งตะกร้า นี่เลยจ้า นิ่มมาก มีความลูกนิ่มแบบสุดๆอ่ะ ว้าว ความความสวยของน้อง ไปดูความสวยของน้องก่อน ใหญ่มาก ใหญ่สุดๆเลย ไหนดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้มีไหม มี โอ้โห my gosh ใหญ่มากเลยจ้ะพี่จ๋า แดงจัดแดงเข้มแบบ แดงจนเหมือนจะเป็นสีดำอ่ะ อุ้ยลูกนี้เสียไม่เอาจ้ะ ที่รักจ๋า you can take that one for me.
Picture.
ว้าว ว้าวว้าวว้าว สามีก็เก็บเต็มแล้วนะจ๊ะ ได้แล้วนะคะ โอ้โห เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะเก็บกันต่อเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้ โอ้ สวยมาก โอเค ตรงนี้ยังไม่แดงนะจ๊ะ แต่ตรงนี้คือเพียบเลย ภาษาเช็กนะคะ ภาษาเช็กเขาเรียกว่ายาโฮดี้นะคะ ก็คือสตรอเบอรี่เนาะ โอ้ยเยอะมาก โอ้ดูสิคะ เยอะมาก นี่ ตรงนี้ ตรงนี้มีผลที่ไม่ค่อยสวยเราก็ไม่เอาเนาะ เราก็จะเก็บลูกสวยๆ นี่ ตรงนี้ โอ้โห เยอะมาก สุดๆ ของเราจ้า นี่เห็นไหมคะ เยอะมากเลย ใหญ่มาก นี่ เยอะมากเลย
Okay.
ตรงนี้จ้า ตรงนี้เพียบมากเลย โอ้ เยอะมาก ตรงนี้ก็มี นี่ นี่จ้า ได้แล้วใช้เวลาประมาณหนึ่ง ชั่วโมงนะจ๊ะ
There are still some young green also.
อือหือ
I think within, I don't know, a week or two.
ทุ่ง ดอกไม้
Then Děkuji, děkuji.
No, děkuju.
Zvážíme se jedem.
เยกุย
Mějte se.
Díky, naschle.
Naschledanou.
สวัสดี ที่รักจ้า
No.
เราได้เยฮูดี้แล้วจ้า เสร็จแล้วจ้ากลับบ้านกัน นี่ เป้าหมายของเราคือตรงนี้จ้า ทุ่งข้าวบาเล่ ที่มีมาร์คหรือป๊อปปี้แซมนะจ๊ะ สวยมาก
Jo.
Tak jo, děkuji vám.
นะ
Děkuju.
ว้าว บานแล้วจ้า ดอก Lilovník Lilovník tulipán květy นะจ๊ะ เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ดอกเขาสวยแปลก เวลาบานนะคล้ายๆกับดอกทิวลิปนะคะ ซูชิกับไข่นกกระทาจะไป grill วันนี้นะจ๊ะ นี่เดี๋ยวเราจะ grill กันที่บ้านจ้า ว้าว beautiful.